ขึ้นมาฮอดที่
อันนี้ลงจากชั้นที่ 6 บันได บันไดลงจากชั้นที่ 6 คอยเวียนเวียนเวียน โอ้ ปานในหนังเอาโลด หกชั้น แต่ว่าเสียงก้องสิเว้าบ่รู้เรื่องดอก ขึ้นไปฮอดจอม
ไปเสียงเอ้ย
เสียงก้องเลยเนาะ
แต่ซ้ำลงมานี่ก็ยังก้องอยู่เนี่ย
เสียงก้องเลยเป็นบันไดเวียน บันไดเวียน
ไปบ้านแหวง
ป๊าด ขึ้นมาฮอดยอดเลยเนาะ
เนี่ย เนี่ยเนาะ แล้วมาฮอดยอด
ป๊าด แม่เฮาบ่เคยได้ คันเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาบ่เคยได้ไปเหยียบ เฮาบ่เคยได้ขึ้นไปเบิ่งดอก คันเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งจักเทื่อ แม่นบ่ คันเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาบ่เคยได้ขึ้นไปเหยียบดอก อันนี้เฮาขึ้นไปเบิ่งนี่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะ เลยอยากขึ้นไป แม่นอยู่
ใกล้ๆ นี่แต่ว่า
โอ้ บันได
อยู่ใกล้ๆ พวกเจ้า
จังซี่ล่ะไปพระธาตุ
ขึ้นพระธาตุ
ก็คือเอาแบบมาจากคุณครับ
ขึ้นพระธาตุตั้งแต่กี้คนว่ามันค่อยเย็นเย็นอยู่เด้อ
อันนี้แข็งแรงนี่
นี่มันแข็ง
อันนี้แข็งแรงเด้ บ่โยนเด้ โอ้ งามงามงามคัก งามคัก งามคัก ผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็เอาสิถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อ จ้า บันไดก็สวย เนี่ย ลายไทย
ยายพินเบิ่ง
นี่กำลัง
ไปใส่มาใส่
ขอลาย ลายที่กล่าวว่าคนละตรงนั้นตรงนี้ว่าไป คนละภาพของภาพ
เจดีย์สวยมากที่บ้านนาแก
อันนี้ อันพวกเจ้าอยู่ไสอยู่บ้าน
หกชั้น
อันบ้านนี้พวกเจ้าไปเห็น
หกชั้น
ที่บ้านนาแกบอก โอ้ย ไปด้วยฮอดยอด
บ่ฮอดยอด
ยอด